สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็แนะนำ ถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะอบปิ้งย่างไร้ควันขนาด200 ลิตรนะครับด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับก็ปิ้งได้เยอะนะครับปิ้งได้ทุกอย่างจะไม่มีควันด้วยนะโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับถ้าเกิดปิ้งถ่านแบบมีควันแบบผ่าครึ่งเนี่ยถ้าไปชุมชนเนี่ย ในเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเทศกิจเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับเพราะว่าควันเนี่ยจะไปรบกวน ข้างเคียงแม้กระทั่งคนปิ้งเองนะครับถ้า โดนฟันไปเยอะๆนะควันไปเยอะๆเนี่ยทำให้ปอดเราแย่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาใช้แบบนี้ดีกว่าครับไร้ควันนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพคนปิ้งก็ดีคนอยู่ข้างเคียงก็ดีนะครับถือว่าเรารับผิดชอบสังคมนะครับ ด้านในเนี่ยเราจะมี ที่วางใส่ถ่านเนี่ยสองข้างนะครับรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในคลิปนะครับแล้วก็ ขาก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับก็ ถังเราก็ทำจากถังน้ำหวานนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับชมคลิปแล้วสนใจก็คุณลูกค้าโทรสั่งซื้อได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างหรือทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube เนี่ยก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ เตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับเป็นขนาด200 ลิตรนะครับอันนี้เป็นถังนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับเป็นถังน้ำหวานนะครับก็ดูครับสะอาดแล้วก็หนาด้วยนะครับด้านในจะมีที่ปิ้งด้านใน2ชั้นชั้นล่างและชั้นบนนะครับถอดออกมาได้นะครับแล้วก็ด้านข้างนี่นะครับจะมีที่ใส่ถ่านนะครับสำหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับด้านล่างจะมีช่องเล็กๆนะครับ เวลาที่น้ำมันลงไปด้านล่างนี่ครับจะลงมาด้านล่างนี่เลยนะครับจะลงมาด้านล่างนี่ครับเพียงแต่ลูกค้าเนี่ยเอาอะไรแฝนเนี่ยถังแฝนตรงนี้นะครับน้ำมันจะลงด้านนี้นะครับส่วนด้านข้างที่เปิดตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เปิดรับอากาศเวลาจะให้ร้อนนะครับก็เปิดสองข้างเลยนะครับแต่ก็จะเบาปุ๊บเนี่ยก็ปิดลงไปนะครับไม่ให้อากาศมันเข้านะครับลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนขาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ สามารถถอดออกมาแล้วเก็บไว้ในตัวเตาได้เลยนะครับเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับเวลาปิ้งก็ นะครับปิดอย่างนี้เลยครับ ปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องพลิกกลับอะไรทั้งนั้นนะครับก็จะทำให้สุกไวฝ่า เตาทั่วๆไปที่คุณเห็นเตา ไก่ย่างจักราดอ่ะ ที่ผ่าครึ่งอ่ะ นะครับถ้าเกิดจะมาปิ้งแบบนี้นะจะประหยัดเวลาถึงกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับสมมุติว่าปิ้งตรงนั้น30นาทีมาปิ้งตรงนี้ก็แค่15นาทีนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับไม่มีควัน นะพอไม่มีควันไม่รบกวนคนข้างๆนะครับแล้วก็คนปิ้งก็ ปลอดภัยนะครับไม่ต้องสูดลมอากาศ ควันของการที่ปิ้งย่างออกมานะครับรุ่นนี้จะมีอยู่2รุ่นนะครับที่ขายดีที่สุดก็คือ100ลิตรกับ200ลิตรแต่รุ่นนี้คือรุ่น200ลิตรนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับดูครับภูมิปัญญาคนชาวบ้านนะครับนะฮะใช้โซ่ เอามาตัดโซ่เอามาทำนะครับแล้วน็อตตรงนี้นะครับ แน่นมากนะครับแน่นนะครับแน่นนะครับแน่นแล้วก็เหล็กก็เส้นใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูยี่ห้ออื่นมาดูของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็จะแข็งแรงด้วยแล้วก็ทนทานนะครับแล้วก็ปิ้งได้คุณภาพด้วยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสวัสดีครับ